ใหญ่อลังการมาก
สำหรับเด็กๆที่ชอบทหารชอบทหารเรือ
โอ้
งานนี้เดือดร้อนงบประมาณคุณแม่แล้วล่ะ
โหใหญ่อ่ะ
นี่จะบอกว่า
มันเจ๋งยังไง
มีแสงจ้ามีเสียงมีไฟฮะนี่
ว้าย สวย
มันใหญ่มากจริงนะมัน2ไม้บรรทัดนี่ดู
เฮ้ย ส่งไม้บรรทัดจริงๆอลังการ
2 ไม้บรรทัด แล้วก็มีเสียงเตือนด้วย
เฮ้ย พร้อมรบแล้วว่า
พร้อมยิง
ปล่อยขีปนาวุธ
นี่ใช่เป็นไงล่ะ
อุ๊ยแล้วนี่คืออะไรสมอเรือ
นี่เธอสมอถอนแล้วก็ลูดตรงนี้ได้มีเชือกจ้า
เอ้ยก็ทิ้งสมอเรือ
ตรงนี้ เอาขึ้นเอาลงได้แล้วก็มีลูกกระสุนให้ใส่ด้วยนะข้างในเนี่ยจะบอกให้
อุ๊ย อุ๊ยดีอ่ะ
นี่ตัวนี้ข้างล่างมันเป็นล้อขอบอกนะว่าอย่าเอาไปลงน้ำเพราะว่ามันมีลำโพง
อ๋อเออเออเออ
<laughs> เข็นเล่นกับพื้นนะนี่สุดยอดมากใหญ่ไหม
เออเออ ใหญ่อลังแล้วงานละเอียดสวย
นี่ใหญ่ 2 ไม้บรรทัดงานสวยไหมอ่ะให้ดูไกลๆอ่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยจริง
เห็นไหมโอ้โหรายละเอียดยิบยับจะบอกว่าเล่นตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่า
อืม อุ๊ยไม่หนุกสิ end credit end credit
มีอีกนี่ตัวหนึ่ง
อีกเซตหนึ่งเอาไว้เจอกันนะแม่